สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้
เภสัชกร
เภสัชกร
จะมาแนะนำวิธีการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ
โดยใช้กระบอกฉีดยาหรือขวดล้างจมูก
แบบนี้ หากผู้ชมท่านใดไม่เคยล้างจมูกมาก่อน และรู้สึกกลัวการล้างจมูก
เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่สามารถทำตามได้จริงมาฝากค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ประโยชน์ของการล้างจมูก
เรามารู้จักประโยชน์ของการล้างจมูกกันค่ะ การล้างจมูกมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น เพิ่มความชุ่มชื้นในโพรงจมูก บรรเทาอาการคัดแน่นจมูก ช่วยล้างน้ำมูกเหนียวข้น ทำให้โพรงจมูกสะอาด และหายใจได้สะดวกขึ้น การล้างจมูกมีความปลอดภัย สามารถล้างได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และล้างได้บ่อยเท่าที่ต้องการ โดยล้างเมื่อมีอาการคัดแน่นจมูก หรือล้างก่อนการใช้ยาพ่นจมูกตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ
อุปกรณ์สำหรับการล้างจมูก ประกอบด้วย ขวดน้ำสะอาด น้ำเกลือ กระบอกฉีดยา ภาชนะใส่น้ำเกลือ และภาชนะสำหรับทิ้งน้ำเกลือที่ล้างแล้ว การเตรียมน้ำเกลือโดยใช้กระบอกฉีดยา ขั้นตอนแรก เทน้ำเกลือลงในแก้วตามปริมาตรที่ต้องการค่ะ จากนั้นดูดน้ำเกลือขึ้นมาจนเต็มกระบอกฉีดยา การเตรียมน้ำเกลือโดยใช้ขวดล้างจมูก เปิดฝาขวดล้างจมูกออก จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงในขวดล้างจมูกจนถึงขีดที่กำหนดข้างขวดค่ะ เติมเกลือล้างจมูกจำนวนหนึ่งซองลงในขวดล้างจมูก ปิดฝาขวดล้างจมูกให้แน่น จากนั้นเขย่าขวดล้างจมูกจนผงเกลือละลายหมดค่ะ ขั้นตอนการล้างจมูก การล้างจมูกแบบใช้กระบอกฉีดยา โน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย ดันกระบอกฉีดยาให้แนบสนิทกับรูจมูกข้างหนึ่ง จากนั้นก้มหน้า อ้าปาก กลั้นหายใจ ดันน้ำเกลือเข้าไปในโพรงจมูกค่ะ น้ำเกลืออาจไหลออกทางรูจมูกอีกข้างหนึ่ง ออกรูจมูกข้างเดิม หรือออกทางปากก็ได้ สั่งน้ำเกลือที่เหลือค้างออกจากรูจมูกเบาๆค่ะ หายใจตามปกติ จากนั้นทำสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ การล้างจมูกแบบใช้ขวดล้างจมูก โน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อย เปิดฝาขวดล้างจมูกออก ดันปลายขวดให้แนบสนิทกับรูจมูกข้างหนึ่ง จากนั้นก้มหน้า อ้าปาก กลั้นหายใจ ค่อยๆบีบขวดให้น้ำเกลือไหลเข้าไปในรูจมูกช้าๆค่ะ น้ำเกลืออาจไหลออกทางรูจมูกอีกข้างหนึ่ง ออกรูจมูกข้างเดิม หรือออกทางปากก็ได้ สั่งน้ำเกลือที่เหลือค้างออกจากรูจมูกเบาๆ หายใจตามปกติ จากนั้นทำสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ข้อแนะนำการล้างจมูก ไม่ล้างจมูกด้วยน้ำเปล่าหรือเกลืออื่นๆในการล้างจมูก เพราะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ต้องล้างจมูกด้วยน้ำเกลือหรือเกลือสำหรับล้างจมูกเท่านั้นค่ะ ไม่ควรดูดน้ำเกลือโดยจุ่มกระบอกฉีดยาลงไปในขวดน้ำเกลือโดยตรง ควรเทน้ำเกลือลงในแก้วหรือภาชนะที่สะอาด แล้วจึงใช้กระบอกฉีดยาดูดน้ำเกลือจากแก้วเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเชื้อโรคในขวดน้ำเกลือค่ะ ไม่ควรเงยหน้าขณะล้างจมูก แต่ควรก้มหน้าเล็กน้อยหรือโน้มตัวมาด้านหน้าค่ะ ห้ามผสมเกลือล้างจมูกลงในขวดน้ำเกลือ ต้องผสมเกลือล้างจมูกในน้ำเปล่าที่สะอาดเท่านั้นค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดมีคำถาม อยากมาปรึกษาปัญหาการใช้ยา สามารถมาพบพวกเราทีมเภสัชกรได้ที่
หน่วยบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลวชิรพยาบาล
ในเวลาราชการนะครับ
ในเวลาราชการนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่ง
ตามมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย